เรื่องย่อละครผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ตอนที่หนึ่งที่ตลาดชุมชนแห่งหนึ่งในย่านบางกะปิ คนเดินขวักไขว่ดูของซื้อของกันแทบจะเบียดเสียดเสียงดนตรีหมอลำสนุกร้าใจดังเข้ามาพร้อมรถกระบะเก่าๆติดเครื่องขยายเสียงเชิญชวนเที่ยวงานฝังลูกนิมิตที่วัดใกล้ชุมชนแล่นมาจอดกลางตลาดทันใดนั้นทศพล หนุ่มหล่อสูงสง่าหน้าคมเข้มก็กระโดดลงจากรถยิ้มสดใสราวกับคุ้นเคยกับคนในตลาดอย่างดีประกาศเชิญชวนกันล่อนนิดนิดทะเลนหน่อยหน่อยเรียกรอยยิ้มและความเอ็นดูจากผู้คนละแวกนั้นทั้งสาวแก่แม่ม่ายกันทั่วหน้ากราบแบบทศพลถือไม้ไหว้ก้มหัวแทบติดเข่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดบางกะปิทุกท่านอย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้เรามีนัดกันกับงานฝังลูกนิมิตที่วัดนอกจากจะได้ร่วมทำบุญกันแล้ว พิเศษสุดๆที่ห้ามพลาดเด็ดขาดคือหมอลำดอกคูณหนุ่มโอปป้าปะทะสาวซ่าบุผาซารังเฮโยลำสนุกมุกเด็ดมุกฮาลีลาหางเครื่องตับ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 ดนตรีร้าใจดิ้นกระจายทศพลลูกเล่นแพรวพราว แซวแม่ค้าขายส้มตำใกล้ๆเป็นภาษาถิ่นอีสานยาแม่คนงามร้านลาบร้อยเอ็ดอย่าลืมมาเฮ็ดบุญแล้วเบิ่งหมอลำนำกันเด้อซาดหน้าฟ้าใหม่เฮาอาจสิได้เกิดมาเป็นคู่เคียงเฮียงหมอนกันกะได้เด้อยาแม่เด้อ แม่ค้าส้มตำเขินจนตำสากไม่เข้าครบทศพลยังทะเลนน่ารักพ่นต่อไม่หยุดเว้าซัมนี่เดี๋ยวยาพ่อยาแม่สิบอดเสื้อว่าหมอลำงานบุญมื้อแลงเทิงม่วนเทิงแซบอีหลี มันต้องฉายหนังโตอย่างจักหน่อยสิได้ฮู้ว่ามื้อแลงพลาดบ่ได้เด็ดขาดเอาดนตรีมาทศพลกดปุ่มเครื่องเสียงในรถเสียงแคนจังหวะคึกคักก็กระหึ่มขึ้นทันที หางเครื่อง สามสี่ คนที่พร้อมอยู่แล้วก็เต้นออกมาหน้ารถบนกระบะรถที่แต่งเป็นเวทีเสือในชุดหมอลำติดเลื่อมแพรวๆก็ถือไม้ออกมาลำสนุกสนานพร้อมด้วยแก้วตาในชุดเซ็กซี่ออกมาร้องแก้กัน ผู้คนในตลาดไม่เพียงแต่ยิ้มหักแข้งขายังขยับไปตามจังหวะอย่างคึกคักกลายเป็นทั้งทศพลบนกระบะคนรอบๆต่างเซิ้งกันอย่างสนุกสนานในอารมณ์เดียวกันอีกมุมหนึ่งในกรุงเทพมหานครเช่นกันชโลธรสาวไฮโซสวยโฉบเฉี่ยว ทายาทคนเดียวของนักธุรกิจพันล้านที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปตั้งแต่เธออายุเพียงแปดขวบธนภพกับฉายมณีเพื่อนสนิทของพ่อจึงเลี้ยงดูเธอแทนชโลธรถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจทุกอย่าง เธอจึงเป็นคุณหนูจอมเหวี่ยงถือตัวเองเป็นใหญ่ตลอดมา วันนี้เธอกำลังเรียนเต้นแทงโก้กับครูสอนเต้นรำเพื่อเตรียมในงานแต่งงานของตัวเอง แต่พอครูแนะนำก็เถียงว่าตัวเองเต้นถูกแล้ว แล้วเดินไปหาลินี ลูกสาวของธนพลที่เธอนับถือเหมือนพี่สาวที่ยืนดูอยู่ พี่โมคะ ช่วยเปลี่ยน ครูสอนเต้นรำตามไปขัดขึ้นอย่างรู้นิสัยชโลธรว่าไม่ต้องไล่ มืออาชีพอย่างตนไปเองได้ชโลธรไล่ตะเพิดครูสอนเต้นรำบอกนลินีว่าคงเห็นแล้วว่าตนต้องการคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆแค่ไหนนลินีติงว่าใกล้ถึงวันแต่งงานแล้วชโลธรฟังไม่ทันจบก็ขัดทันทีว่าพี่โมแต่งงานครั้งเดียวไม่มีแก้ตัวทุกอย่างต้อง perfect ไม่เลิศไม่หรูไม่ใช่ชิโลจบค่ะพูดแล้วเดินเชิดไปอุ้มแมวเปอร์เซียที่นอนอยู่ในตะกร้าผ้าไหมขึ้นจูบพูดอารมณ์ดีมองแม่นิ่งเลยนะมูมู่แม่เก่งใช่ไหมละคอยดูนะแม่จะต้องเป็นเจ้าสาวแห่งปี แฮชแท็กงานแต่งของแม่ต้องขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งชุดเพื่อนเจ้าสาวของหนูแม่ก็เตรียมไว้ให้นะชโลธรอุ้มมูมู่ออกไปอารมณ์ดีนลินีมองตามด้วยสายตาครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ชโลธรเปลี่ยนชุดใหม่แล้วกำลังจะออกข้างนอกป้านวลที่เลี้ยงเธอมาแต่อ้อนแต่ออกตามมาติงว่าเอาอีกแล้วเหรอคะคุณหนูจะไล่ทุกคนที่ไม่ชอบหน้าไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ชอบหน้าค่ะแต่คนไม่เก่งจะเสียตังจ้างทำไม ไม่เลิศไม่หรูไม่ใช่ชิโลจบค่ะป้านวลติงว่าอยากได้เลิศได้หรูแค่คุณหนูตั้งใจก็พอแล้วหรือเปล่าพอดีรถคันหรูมาจอดตรงหน้าคนขับลงจากรถมาเปิดประตูชโลธรได้กลิ่นบางอย่างถามคนขับรถว่ากลิ่นอะไร คนขับบอกว่ากลิ่นน้ำหอมตนเพิ่งซื้อมาจากตลาดนัดน้ำหอม กลิ่นแบบนี้อย่าเรียกกลิ่นน้ำหอมเลยเรียกกลิ่นปลารายังใช่กว่าฉันไล่นายออกเก็ตเอาตะเพิดแล้วดีดนิ้วใส่หน้าสั่งเอากุญแจรถมาบอกให้เอามาคนขับรถหน้าจ่อยยื่นกุญแจรถให้ชโลธรขึ้นรถขับพรืดออกไป นลินีถือกระเป๋าเอกสารมาเรียกให้รอตนด้วยชโลธรบอกให้พี่โมเตรียมเอกสารประชุมให้ตนก่อนเลยตนจะพามูมูไปลองชุดเพื่อนเจ้าสาวเสร็จแล้วจะตามไปนลินีบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ตนกับผู้ถือหุ้นไปถึงกันแล้วนะ ชิโลไปไม่นานหรอกค่ะให้ทุกคนรอชิโลไปก่อนแล้วกันชโลธรตอบอย่างไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นแล้วขับรถเปิดประทุนคันหรูออกไปเลยทศพลขับรถกระบะบูโรทั่งเข้าเลนซ้ายเพื่อเตรียมกลับรถใต้สะพาน ข้างหน้ามีลุงขี่ซาเล้งโยกตัวปั่นไปเอื่อยๆแม้รถจะเลี้ยวแล้วแต่ทศพลก็ยังประกาศเชิญชวนคนไปเที่ยวงานฝังลูกนิมิตไม่หยุดแต่ต้องสะดุดเมื่อรถสปอร์ตหรูที่ขับไล่หลังมาบีบแตรยาวไล่อย่างยิ่งใหญ่ ทศพลจอดรถลงมาเห็นชโลธรสาวหน้าหวานกำลังเหวี่ยงก็ถามว่าที่บ้านไม่มีใครรักหรือบีบแตรจนหูจะแตกอยู่แล้วได้เรื่อง ชโลธรลงจากรถถามว่าด่าบุพการีตนหรือขับรถแบบนี้จับสลากใบขับขี่มาหรือไงตนกำลังรีบพอทศพลชี้แจงก็หาว่าแถด่าว่ารถก็เน่าคนขับก็ปากเสียสร้างมลพิษทั้งรถทั้งคนไล่ให้ไปทำมาหากินอย่างอื่นเถอะ อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น โห คนอะไรหน้าตาก็สวยแต่ทำไมดูถูกอาชีพทำมาหากินคนอื่นแบบนี้ล่ะครับคิดว่ารวยแล้วคนจนๆมันขวางหูขวางตาไปหมดหรือไงชโลธรลอยหน้าบอกว่าขวางหูขวางตาและขวางทางตนด้วยถ้าไม่รีบเอารถเน่าๆออกไปพ้นทางรถตน ได้เห็นดีกันแน่ทศพลหน้าทะเลนว่ามาเลยตนพร้อมชนหนุ่มลูกทุ่งกับสาวไฮโซทำท่าจะหึ่งใส่กันเสือขอร้องอย่าหัวร้อนหลายแต่ทั้งคู่ก็ไม่ลดราวาศอกกัน แต่พอเสือเปลี่ยนเรื่องบอกทศพลว่าเมื่อกี้ได้ข่าวที่เขาให้ตามสืบให้แล้วถ้าไม่รีบไปได้พลาดแน่ทศพลหูผึ่งถามว่าอีหลีบ่อหมู่เสือยักหน้าหนักแน่นเขาจึงหันปรามชโลธรก่อนเดินไปขึ้นรถว่า เตือนด้วยความเป็นห่วงนะครับหน้าสวยๆแต่ปากแบบนี้เป็นคนอื่นคุณไม่รอดแน่ เสือยิ้มเรียราดก้มหัวขอโทษแทนเพื่อนแล้วรีบไปขึ้นรถหน้าเหยๆแบบนั้นก็เหมือนกันแหละไม่พ้นสามไฟแดงหอรออกเชิดชโลธรเบ้ปากใส่อย่างหมั่นไส้พี่ผู้สาวอียังวะหน้าก็งามหุ่นก็แซ่บ เป็นอย่างถึงได้เลี้ยงหมาไว้ในปากสิว่าไปคนแบบนี้มันคุ้นๆคือเคยพ่ออยู่ใส่จักหม่องนี่ล่ะทศพลบ่นบ่นด่าด่าและสงสัยชโลธรก็เช่นกันบ่นบ่นด่าด่าและสงสัยว่าไอ้บ้าเอ๋ยหน้าตาก็ดีกล้ามก็แน่นก็แซบอยู่หรอก แต่ดันเป็นไอ้ปากปลาร้าหน้าอับรูปลงโซเชียลประจานจริงๆแต่ปากปลาร้าแบบนี้มันคุ้นๆเหมือนเคยเจอที่ไหนไซเป็นเอเย่นค้ายาวันนี้เอายามาส่งสมจิตปรากฏว่าสมจิตให้เงินไม่ครบ ไซไม่พอใจสมจิตว่าของยังไม่ครบจะจ่ายหมดได้ยังไงต่อรองว่ามือแรงได้ค่าหมอลำแล้วถ้าของมาครบก็ได้เงินครบแน่ไซโอคเห็นแก่คนทำมาหากินด้วยกันซ้ำชวนสมจิตว่าทำวงหมอลำมีแต่นี่ค้ายานี่แหละรุ่งกว่า นัดพบกันมื้อแลงนี้แล้วเดินออกไปทศพลมาซุ่มเก็บภาพใส่เผลอเตะถูกแจกันดอกไม้ที่ฐานเจดีย์เสียงดังไผวสาวาถามพยักหน้าให้ลูกน้องไปดูแต่พอลูกน้องไปถึงฐานเจดีย์ไม่มีอะไรแล้วแต่ยังสงสัย เห็นทศพลแวบแวบเลยเดินตามไปทศพลเห็นจวนตัวเลยหลบเข้าไปในเต็นท์แต่งตัวหมอลำพวกมันก็ตามเข้าไปเลยถูกแก้วตากับพวกหางเครื่องที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าโวยวายและเข้ารุมคนละหนุบละหนับด่าว่าเป็นพวกโรคจิตบ้ากาม จนมันต้องเพ่นออกมาแทบไม่ทันพอลูกน้องพวกค้าอย่าหนีไปแล้วแก้วตาไปเปิดผ้าม่านที่ทศพลซ่อนอยู่บอกว่าทางสะดวกแล้วทศพลขอบใจแก้วตาหลายๆแก้วตาบอกว่าบ่เป็นอย่างดอกถามว่าได้เบาะแสที่อ้ายตามอยู่บ่ละ ทศพลไม่ตอบแต่แววตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มทศพลส่งภาพถ่ายไปให้ผู้กำกับดูเมื่อมาพบกันที่ดาดฟ้าตึกแห่งหนึ่งผู้กำกับบอกว่าภาพที่ส่งมาเป็นนายไซเอเย่นค้ายารายใหญ่แถบภาคอีสานที่อยู่ในแบล็คลิสต์จริงๆทศพลดีใจบอกผู้กำกับว่า ในที่สุดผมก็หาตัวมันเจอจนได้ แล้วถ้าจับกุมมันได้ละก็งานนี้ฝีมือคุณล้วนๆเลยผู้กองเอาล่ะผมจะเรียกประชุมด่วนจะได้สรุปแผนการจับกุมทันที ทศพลขอว่าเรื่องแผนจับกุมอย่าเพิ่งส่งทีมลงพื้นที่เลย รอให้ตนจัดการเองก่อน ผู้กองคุณคนเดียวเนี่ยนะครับท่านเกือบสองปีที่ผมต้องทิ้งตัวตนแฝงตัวอยู่ในคณะหมอลำสาวตั้งแต่ผู้ค้ารายย่อยเล็กๆไปจนถึงหัวหน้าคณะแล้วมาเจอเอเย่นรายใหญ่พวกนี้หูตามันไว ถ้ามีคนอื่นเข้าไปปะปนแค่คนเดียว พวกมันจะไหวตัวทันครับ แต่งานนี้มันเสี่ยงถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตำรวจฝีมือดีๆอย่างคุณ ไม่ต้องห่วงผมหรอกครับท่าน ที่ผมได้ข้อมูลสำคัญมาก็เพราะมีคนบ้านเดียวกันไว้ใจกันได้คอยช่วยเหลือ งานนี้ไทยบ้านพาวเวอร์จบได้แน่ครับ เอาขั้นเจ้ามั่นใจอีหลีค่อยสิให้ทีมระวังให้เจ้าเองผู้กองทศพล